ป๊าดผมหญิงรถตั้งแต่ใช้ทรีทเมนต์ น้ำนมข้าวของนางบีนี่บอกเลยค่ะว่าผมนางหวีง่ายมาก
รถหอมบ่ หอมบ่
หอม
<laughs>
มึงให้ดองเดี๋ยวมันสิเฮ็ดเฮียของมึงเด้ ป๊าดอินูใส่ทรีทเมนต์เอ่ยแมันบ่นี้ ผมคือหวีง่ายแท้ผมคือสวยขึ้นหลายแท้ทรีทเมนต์น้ำนมข้าวนะคะอย่าลืมสนับสนุนหญิงโรสนะคะถือค่ะ ถือไว้นะคะ อย่านะคะคุณอย่าฟาดคุณอย่าเปี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวมัดผมให้น้องก่อนเด้อ บ่ได้ดอก บางคนอยากรู้ว่ากาแฟนางบีเนี่ย ขายดีบ่ หลักฐานนะคะมือเจ้าขา หลักฐานตำตาขนาดนี้ก็คือเบิ่งเอาเองเด้อค่ะเด้อ นะคะ ขอบคุณค่ะไหนวันนี้ว้าวสวยจังเลย สวยมากเลยนี่หญิงรถสวยแฮงไงสติ๊กเห็นบ่ เจ้า ลุกขึ้นนั่งดีๆดูลุกขึ้นนั่งดีๆยับ นั้นอย่าสิเอเอ้ยแค่บอกให้ลุกขึ้นนั่งซื่อๆอย่ามือไหนมือไหน
บ่ตุกเมียกู
มือนี่ติ
พูดได้
นี่
ยิงรถตุกเมียกู
นี่ เบิ้งเป็นหยังนี่เสือคือมีแต่คาบกาแฟ กินกาแฟกับเฮียกินเฮียเฮ็ดหยัง ห่วย สิทุบเอายิงรถอยู่นี่ ว่าอีหยังก็มีแต่ตีว่าอีหยังก็สิมีแต่ตีแต่เครียด สิเครียดอีหยังคักแน่แท้ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้เครียด ฮะ ยกหัวขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเอาหมอนให้ ยกหัวขึ้นอีก อย่าสิฮะนะจะตีตัวเองทำไมรถ อยู่จังซี่ล็อกคอไว้ล็อกคอไว้คือตำรวจจับล็อกยา เมื่อนี้กูเร็วกว่าเนี่ยเล็บบ่ได้ตัดให้หามือเนี่ยเป็นหยังบ่มีผู้ใดตัดให้ติ ตัดบ่เล็บนี่ ตัดเล็บบ่ ถ้าตัดเล็บยกมือขวาขึ้น ยกมือขวาขึ้นมือขวา หูบ่มือขวาน่ะ ยกมือขวาขึ้น
โย
<laughs> ยกมือขวาขึ้น ถ้าจะตัดเล็บให้ยกมือขวาขึ้น แนมตาตานี่นี่ โอ้ยหนอ ถ้าจะตัดเล็บ ยกมือขวาขึ้น รถมึงกับเฟิงกูเนี่ยเป็นยังยกมือขวาขึ้นเอาแสดงว่าบ่ตัด บ่ตัดมึงก็หยิกกู กูสิตัดนิ้วมึงออกกูสิบ่ตัดเล็บมึงอีกต่อไป กูสิตัดนิ้วมึงแทน ตัดเล็บแล้วเล็บหูจากงอกแต่คันตัดนิ้วมึงอ่ะมึงกุดไปเลย you get ready to be good เตรียมความพร้อม สำหรับนิ้วกุดกุดนะยัง มึงสินิ้วกุด ตัดนิ้วมือนี่มืออื่นกูสิตัดแขน มืออื่นกูสิตัดมือ ตัดมือแล้วก็สิตัดขาเดี๋ยวสิให้มันถีบเป็น
Yo, yo.
ตัดแขน นี่สิตัดมือนี่ตัดเล็บมองนี่นี่ตัดเล็บมองนี่จักน้อยนี่จักน้อยนี่สิตัดเล็บมองนี่ให้นี่นี่นี่ตัดเล็บให้เสร็จบัดนี้สิตัดนิ้ว นี่ตัดนิ้ว ตัดนิ้วจังซี่ตัดนิ้วเสร็จสิตัดมือตัดมองนี่ตัดจังซี่ ตัดจังซี่ เสร็จแล้วสิตัดแขน ตัดแขนตัดแขนเป็นสองท่อนเข้าใจปะ แล้วมีจะตัดแขนยิงรถเป็นสองท่อน ตัดแขนมองนี่หนึ่ง ตัดมองนี่อีกหนึ่งเป็นสอง ตัดแล้วให้ฮีโร่กิน เอาไปต้มเปื่อยๆดีปะ ดีปะ อยากตัดเล็บหรือตัดนิ้ว
เอ๊ะ ตุบเลยตุบมือเมียกู
อยากตัดเล็บหรือตัดนิ้ว ชูมืออ่ะ
Oh my god. เบิ้ง
ป๊าด อีโรดนะคะมือเจ้าขาทำลายนางบีจนขนาดแบบว่ากางเกงนางบีนะคะ ควดคาดเลย สติ๊กจับไว้เด้อกูสิขายิงรถก่อน ใส่ เอาแนวตัดเล็บก่อน หาแนวตัดเล็บก่อนค่ะมือเจ้าค่ะ มา มา
Wait, I do my stuff first.
มา มันเป็นยังไงนิ้วใดมันยาวกว่าหมู อันใดมันยาวกว่าหมู ทางนี้หรือทางพี่ก่อน เลือกเอาเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดออกมาสองข้าง สองข้าง จังซี่ เฮ็ดบ่เป็นอีกติจังซี่แหม จังซี่ เฮ็ดจังซี่ดูดิ โอ้ยน้องเฮ็ดบ่เป็นค่ะมือเจ้าขาลืมเขาค่ะว่าน้องพิการนะคะเนาะ เอามา เฮ็ดดีๆอย่าสิ เฮ็ดให้มันเป็นยังไงอันจังซี่นั่นเออเนี่ยล่ะเอาให้เฮ็ดให้มันเป็นยังไง เฮ็ดให้มันเป็นยังไง มา อุ้ยเนาะหานังเสือก็ได้ เพิ่นดีใจเพิ่นสิได้เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้กินกาแฟ
Oh!
ว้าว
เห็ดบดี
คุณนายนะคะ ใช้แก้วที่ดื่มแบบว่ามีรสนิยมมากค่ะ คุณนายหญิงรสดื่มน้ำค่ะ น้ำดื่มค่ะ
รถอยากซิมกับไอซิติกบ่
น้ำดื่มค่ะบ่แม่นน้ำเบียร์ดอก โอเค บ่แม่นน้ำเบียร์ดอกค่ะหญิงรสค่ะ
รถ ซิมกับไอซิติกบ่
แต่ นางบีกินไป3 วัน อย่าหยิกเลย
Run. Run. ชิม
มันฮ้อน
Behan. She eat before.
มันฮ้อน นางบีกินไป3 วันนะคะ น้ำหนักลงไป1
แซ่บบ่
โล อันนี้นะคะ
อีกบ่
แต่อย่ากินหลายนะคะ อย่ากินเยอะนะคะ ใครที่กินไปแล้วนะคะ ได้น้ำหนักที่พอใจแล้วนะคะอ้าว อ้าว อ้าวรถตีกูกูอยากดึงหูมึงเด้ เรียบร้อยค่ะมุเจ้าขา เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นบ่นี่ขาวๆนี่คือหนังหลุดออก กูเปลี่ยนก่อน กูกินบีซีเคทก่อนแล้วกูจะ เจอยิงรถเจอนังบีแท้มึงเจอกูแท้ มึงเจอกูแท้ มึงเจอกูแท้สักครู่นะคะ ได้กินบีซีเคทก่อนค่ะ อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะตัวนี้อย่ากินเยอะ พร้อมแล้วถ้าเกิดว่ากินไปแล้วพร้อมแล้วได้น้ำหนักที่พอใจแล้วหยุดกิน อาทิตย์หนึ่งให้กินแค่1 ครั้ง2 ครั้งพอ ถ้ากินไปแล้วผอมไม่ต้องกินบ่อยเปลือง ฉีกออกมา1 กล่องเนี้ยมีอยู่10 แคปซูล กล้าท้า1 กล่องนี่ลงไปเลย 2-3 กิโล เถอ มึงเจอกูแน่งานนี้เจอกูแน่อีกสักครู่ถือกล่องดำทองกล่องดำทองอย่าทิ้งสิ เฮ้ยช่วยทำมาหากินหน่อยถือไว้ กอดไว้ จังสิ เจอ เจอ เจอ
Ow, it's go under.
เช็ดน้ำลายออกด้วยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
Help me.
ดูน้ำลายดูน้ำลาย
Take it.
พอ
Take it out.
What พอแหละพอแหละสติ๊ก ใช่
Tina! ตีฟัน
ตีฟันกูไม่ได้กู
นางบี นางบีสับ Oh!
โอ้มึงเจอแทน สติ๊กเจอสติ๊กเจอ
Oh my God. ตีฟันกู
เออ
ตีฟันนางบีคุณหมอตัดฟันแล้ว
เจอ ไม่ได้ตัดฟันตัดเหงือกหมอไม่ได้ตัดฟันกูหมอตัดเหงือก
ตีฟันแล้ว ตี ตี ตีตีฟันนางบี
เจอมึงเจอ
อ้าว อ้าว
แปะทำได้ดียกนี้ ทำได้ดี
Oh my God.
รอบนี้ทำได้ดี ทอมดำทำได้ดี ตะกี้นิดตะกี้หยิกตะกี้หยิกมือนี้ใช่ไหมหยิก มือนี้ใช่ไหมหยิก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  Careful she hurt มือนี้ใช่ไหมหยิกน่ะนี่นี่
มากับไอซิติก
นี่เออเออ
มากับไอซิติก
โห no she not gonna get up
T1.
believe me โดนแล้วค่ะนางบีโดน ต้องเจอค่ะมือเจ้าขา หนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องน้ำหนักเอ้ยสมคิด เอ้ยให้นางบีพูดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะกินและให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนกูเจ็บเจ็บ อยากกินแล้วเห็นผลชัดเจนให้เห็นผลชัดเจนกินให้ครบ1 เดือน
ตี
ควรกินให้ครบเดือนโมแมนว่าซื้อไปกินกล่องหนึ่ง
ตี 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 ตีเอาอีก
โมแมนว่าซื้อไปกินกล่องหนึ่งน้ำหนักกำลังลง
อีก
นะคะน้ำหนักกำลัง
อีกอีกอีก อีก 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 อีก
เอาละ
อีกอีกเอาอีกนี่ดังๆเอาอีกอีกเอาอีกอีกอีก
กูถึกตี
อีก
กู
อีก อีก
โอ้ my god
ตีนะ
ชก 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 ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาต่อยหน้า
ตี ร้อน
กูก็เลยไปได้โฆษณาขายของซ้ำ
กูเป็นไฟแดงที่จริงคน
มึงเป็นไฟแดงบ่
ทีมไฟแดง
นี่
เอา
อ๋อ
ตี ตีเอาอีกนี่
อย่าตี
อีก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 เอาอีกอีกอีก เอา
กูเจ็บอ่ะ หมดยกที่หนึ่งนะคะมือเจ้าขาหมดยกที่หนึ่งอย่าเฝ้ามึงอย่าเฝ้ามึงอย่าเฝ้านะคะนางบีกล้าบอกเลยค่ะว่า
โอเค หมูเจ้าตาย
ถูกใจมากค่ะสำหรับ อีกแล้วครับกู นะคะเหมาะสำหรับผู้สาวที่แบบว่าอายุยังไม่ทันได้หลายแห้งปานใดนะคะตัวนี้เหมาะค่ะ My God นะคะ เจ็บค่ะขากูก็ลายแล้วนะคะ
ไปหาหมอไป
ขาก็ลาย
ไปหาหมอ
แขนก็ลาย
มึงไปโรงพยาบาลไหมนี่
ไปโรงพยาบาลแล้วนี่ว่าแม่นกูสิได้ไปโรงพยาบาลอีหลีบ่
ไปบอกหมอจริงก็ตุบมึงแหละ
มากูสิตัดเล็บให้น้อง นางบีบอกเลยนะคะว่าผู้ใดเอาไปกิน ติดใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าอีหยังเพราะว่าคุณได้กินของดีค่ะมือเจ้าขาเจ้าได้กินของดีค่ะผู้ใดที่สิเอานะคะกล่องดำทองให้พิมพ์คำว่าโมโห ให้พิมพ์คำว่าโมโหค่ะเหมาะสำหรับผู้ใดที่แบบว่าไม่อยากจะเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะบ่อยากเข้าห้องน้ำดูบ่อยากสิ เป็นนักเดินทางจังสินะคะก็คือตัวนี้มันเป็นลดหิวมันเร่งการเผาผลาญค่ะเร่งการเผาผลาญเร่งการแบบว่าเผาผลาญไขมันภายในของมือเจ้าจังสี่เลยเด้อนะคะ เอาไปค่ะเอาไปกินนะคะเอาไปกินให้มัน ดีต่อสุขภาพเจ้านะคะ อย่าสิไปสะสมไว้เถาะไขมันน่ะ ไขมันนะคะ ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เงินค่ะ ไม่ต้องไปสะสมค่ะ ผอมแล้วรวยนะคะ เอาบ่ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะ เจ้ามาขายกับนางบีเด้อ เอาไปกินให้มันจ่อยก่อนค่ะ บัดนี้เจ้าจ่อยแล้วจ้ะคะ เจ้าได้กล้าเว้าได้เต็มปากเต็มคำว่าเจ้ากินของนางบีหรือจ่อยค่ะ เนาะ เจ้าสิได้บอกว่าเจ้ากินของนางบีจ่อยบัดนี้ เจ้าบอกว่าเจ้ากินของบีซี่จ่อย บัดนี้เจ้าก็สิได้ขายได้ โอ้โห บอกเลยว่าเจ้าสิโกยเอาส่ำใดเงินนะ เนาะ เจ้าได้ใช้ เจ้าได้อินกับสินค้า แน่นอนอยู่แล้วค่ะ บาดนี้ ความเชื่อถือมันก็มีหลาย บางคนมาเปิดบิลนะคะ บ่เคยกินฮอดของนางบี มาเปิดบิล บ่อินกับสินค้าบัดนี้ เว้าไปบ่เป็น ไปหาตั๋วขายให้ลูกค้า เอ้ย จั่งแม่นบ่มีจริยธรรมเนาะ บ่มีความซื่อตรงเนาะ บ่ต้องอยากขายกับนางบีดอก คันบ่
มึงตัดเล็บ
คันบ่อินกับสินค้านางบี
ตัดเล็บ
คันบ่อันเห็นถึงคุณค่าสินค้านางบีน่ะ บ่ต้องอยากกินดอก บ่ต้องอยากขายดอก เอาอีหลีค่ะ เป็นหยังนางบีถึงแบบว่าค่อนข้างที่จะเลือก อย่างที่นางบีบอกนะคะ ว่านางบีค่อนข้างที่จะเลือกตัวแทน เอา ก็อีหลีได้ล่ะ เจ้าบ่เคยกิน บ่เคยใช้สินค้าของนางบี เจ้าอยากสิเปิดบิล คุณมาเพราะความโลภล้วนๆ ค่ะ คุณเห็นว่าลูกค้าของนางบีเยอะ เจ้าก็เลยอยากสิขาย แต่ว่าเจ้าบ่เคยอยากสิลองสินค้านางบี มาเพราะความโลภทั้งนั้น เจ้าก็กลับออกไปด้วยศูนย์ค่ะ เจ้าบ่มีการอินกับสินค้าเนาะ คุณไม่แบบว่าไม่มีความรู้สึกดีๆ ให้ ไม่มีความรู้สึกดีๆ ให้กับสินค้า ไม่มีความรู้สึกดีๆ ให้กับแบรนด์ เป็นจั่งใดคะบัดนี้ เว้าไปบ่เป็นค่ะ เว้าไปบ่ถูก บ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดแท้ เป็นจั่งใดคะบัดนี้ ขายบ่ได้ โทษผู้ใดคะ จะมาโทษแบรนด์ไม่ได้ค่ะ โทษที่ตัวคุณนะคะ คนที่เขากินอีหลี เขาใช้อีหลีนะคะ เขาตั้งใจอีหลีนะคะ เป็นหยังเขาสิรวยบ่ได้ เขาก็รวยได้ เขารวยได้กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เขาซื้อบ้านซื้อรถกันราคา 5-6 ล้าน จากการขายบีซี่นะคะ จากการขายบีซี่เนี่ยค่ะ เป็นจั่งใดบาดนี้ อยากเห็นผู้อื่นเฮ็ดได้ อยากสิเฮ็ด อยากสิเฮ็ดนะคะ หมู่เจ้าค่ะ อยากสิเฮ็ด แต่ว่ามาเพราะความโลภล้วนๆ บ่เคยเบิ่งเลยว่านางบีนี่มาให้แต่ละมื้อนางบีให้อิหยัง นางบีให้ก่อนนะคะ ก่อนที่นางบีจะได้รับ นางบีให้ค่ะ นางบีให้อะไรคะ ตอนนี้นางบีให้ความสุขพวกคุณ นางบีให้ความรู้ค่ะ เนาะ นางบีให้ความรู้ นางบีให้ความสุขหมู่เจ้า หมู่เจ้ามาเบิ่งนางบีก็ได้หัวนะคะ ได้มีรอยยิ้ม ป๊าดเลือดออกแล้วค่ะ ล่าสุดนางบีเลือดออกสามจุดนะคะ อีหลีค่ะ อย่าให้หนูอย่าให้ หนูอย่าให้อย่าให้อย่าให้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังดอกตีผู้อื่นเจ้าของนั่งไห้บัดนี้อู้จังแม่นนี่แหละเนาะ คือเอิ้นว่าคนบ่เต็ม เกิดมาชาติหน้าอย่าเป็นจั่งซี้เด้อหนูเด้อ เข้าใจบ่ อย่าตีอย่าฆ่าเอื้อยบ่ได้ถือโทษอาฆาตหนูดอก บางคน อาจจะบอกว่าตีจังซี้ปล่อยให้น้องตีเดี๋ยวมันบาปเดี๋ยวเขาบาป จริงๆแล้วน่ะถ้าเกิดว่าเราถือโทษเขามันก็อาจจะบาปนะคะ ในมุมมองของนางบีสำหรับจิงโรสนะคะถ้าเราถือโทษอาฆาตเขานะคะ เขาก็อาจจะบาปค่ะเขาก็อาจจะมีตราบาปติดตัว นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถือโทษอาฆาตน้องนะคะเราเข้าใจดีค่ะว่าน้องเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ เฮาเข้าใจดีนะคะว่าน้องเกิดมาแล้ว ไม่เต็มนะคะมุเจ้าขาเกิดมาปัญญาอ่อน บ่มีการบาปดอกค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือโทษนะคะเพราะว่าเฮาเข้าใจดีค่ะว่าน้องพิการ นะคะว่าน้องพิการค่ะ ถ้าเกิดว่าโอ้โหยิงรถตีอย่างนี้ตีพ่อตีแม่ตีพี่ตีน้อง บาปชาติหน้าเกิดมาก็จะเป็นแบบนี้ไม่ค่ะไม่หรอกหญิงรถไม่เกิดมาเป็นแบบนี้หรอกชาติหน้าหญิงรถก็จะเป็นผู้หญิงที่สวย ผู้หญิงที่สวยสูงยาวเข่าดี นะคะไม่มีความบาปไม่มีตราบาปในตัวอีกต่อไปนะคะหญิงรถได้ใช้เวรใช้กรรมหมดแล้วในชาตินี้ ชาติหน้าหญิงรถก็จะเป็นนางฟ้าเป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงาม เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของครอบครัววงตระกูลพ่อแม่ลูก เนาะหนูก็สิเป็นจังซี่เนาะบ่บาปดอก เพราะว่าซุมมือเอื้อยบ่ได้ถือโทษโกรธแค้นซุมพี่ซุมน้องเนาะบ่ได้ถือโทษโกรธแค้นเนาะ โกโก้มีเก็บเงินปลายทางบ่จ้ามีค่ะกับตัวแทนมีเด้อค่ะเอื้อยนะคะขอบคุณหลายๆนะคะกาแฟของนักบีบอกเลยค่ะว่า ถล่มทลายโกโก้ก็ขายถล่มทลายค่ะ ตาใบเล็บให้เพิ่นก่อนค่ะ นึงหันก็บ่ได้ตัดให้น้องก่อนเนาะบ่ซั่นก็สิบ่ได้แผลจังซี่ดอกก็บ่ได้เช็คเบิ่งนึงหันนางบีไม่ได้อยู่บ้าน 4-5 วันนะคะก็บ่ฮู้เนาะว่าน้องสิเป็นอันเล็บยาว พ่อก็เฒ่าแล้ว อันตีก็ค่าแต่ยากงาน บักแก้วก็เป็นผู้ชายจักสิเบิ่งจังใด อันตีก็มีแต่ยากงานออเดอร์ลูกค้าแต่ละมื้อหัวฟูหัวหล่นจังซี่แหม สวัสดีนะคะเมื่อเจ้าค่ะทักทายกันแนวอื่นน้ำก็ได้นะคะผู้ใดอยากถามอย่างถามได้เลยนะคะ ผู้ใดอยากขายนางบีแนะนำให้ลองกินสินค้านางบีก่อนลองกินลองใช้ก่อนคุณจะได้ ขายเป็นแม่ค้าที่มีจริยธรรมมีคุณธรรมตอบลูกค้าได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่าสินค้าของเราเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวนางบีพาเอาเงินล้านค่ะบ่ยากดอก กาแฟขายดีปันนี่โกโก้ขายดีปันนี่นะคะสมจอยขายดีปันนี่กล่องดำทองขายดีขนาดนี้เจ้าย่านหยังสินค้าของนางบีในเครือน่ะมีเป็นสิบๆโต สินค้ามีเป็นสิบสิบชนิดค่ะ สินค้าของน้องบีนะแม่ อยากผอมหา6 โลโอ้ยได้เลยค่ะ เอ้ยสบายสบายจัดไปเลยค่ะ สบายมากกินให้ครบสูตรนะลงได้โอ้โห เดือนหนึ่งนี่หายไปเบิดเลยล่ะหา6 กิโลเจ้าน่ะ อีหลีค่ะ สบายมาก กลับมาแล้วค่ะพี่ติ๋วสวัสดีค่ะ ปากนางบีก็ยังไม่หายดีหรอกเอ้ยนะคะ แต่ว่านางบีแต่ว่านางบีกับอันว่าว
รถยิ้มแล้ว รถโอเคแล้ว
ฮะ
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วบ่ยิงรถยิ้มแล้วบ่มือเจ้าค่ะยิงรถยิ้มแล้วบ่โกโก้290ค่ะ บ้านนางบีมีเอ้ยน้องจากคนคะอย่ายิกเอ้ย
บ่ยิ้มแล้ว
บ่ยิ้มแล้วตอนนี้ยิกแล้ว
บิดแล้ว
นางบีมีพี่ชายหนึ่งคนค่ะ มีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ แล้วก็มีหญิงโรสเป็นน้องสาวค่ะ แล้วก็มีไอ้แก้วเป็นน้องชายค่ะ นะคะ บวกกับนางบีนางบีเป็นคนกลางค่ะนางบีเป็นคนที่สามหญิงโรสเป็นคนที่สี่ บักแก้วเป็นคนที่ห้า อันตี้เป็นคนที่สองนะคะ
ครับ
แล้วก็อ้ายคนใหญ่เป็นคนที่หนึ่งค่ะ นะคะมือเจ้าขา
ก็ตุบนางบีกับไอซิติก
จ้า กูไถตีอยู่เนี่ยเถอะ
มีเลือดแล้ว
มีเลือดแล้ว
เลือดออกแล้ว
เช็ดดีๆ เช็ดไห้นี่ไหม จากสิหยิกเฮ็ดหยังวุ มันเป็นอีหยัง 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 มึงเกิดมาคือจังซาดิสเทรส
รถบ่อยากมึงตัดเล็บ
บ่อยากให้ตัดเล็บก็เอาไว้ถ้าจอเต็มหัวข่อยมันก็เป็นหยังบักฮา
อยาก บิดมึงเละ
บิดมึงนั่นแหละ
กับเล็บเหนียว
เออ งึดหลาย กินครบสูตรต้องกินอะไรบ้างคะ กาแฟ โกโก้ลดหิวสมจอยค่ะเอ้ยครบสูตร
แม่
เอาแล้วแต่เอ้ยนะคะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งจักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะต้องบีบ่ได้ว่าบ่ได้บังคับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ตั้งใจสิลดอีหลีตั้งใจสิเอาความจอยให้มันลงได้อย่างเร็วอีหลีเดือนหนึงนี่คือตั้งใจสิเปลี่ยนเป็นคนใหม่อีหลีนะคะ เอ้ยค่ะก็ต้องฟังนางบีเนาะบอกกันง่ายๆอ่ะโลดค่ะ ต้องเสือนางบีค่ะ ต้องฟังนางบี เด้อ ใส่ให้เอ้ยเบิ่งเนี่ยดู มันเป็นหยังนี่มันเป็นหยังมันคือ คมคักแท้ปานว่ามีดเล็บนี่ก็ได้ เวลาให้ถืออันนั้นอันนี้บ่มีแฮงบัดเวลาหยิกเวลาตีน่ะเอาแฮงมาแต่ใส ฮะ ลูกอีหีตี งึดหลาย
มึงบอกลูกเอียง
ลูกอีหีตี
No before.
ยา ลูกอีนกแตด
เออ แม่ นางบีบอกจิงโกสลูกอีโนเตด ลูกอีโนเตด บ่ฮู้นางบีบอกจิงโกสเป็นลูกอีโนเตด
ห่วย
นางบีบอกแม่
มึงฮู้จักเนาะแต่คืออีหยัง
เออ
ฮู้ดี
ฮู้แล้ว
คือฮู้
ฮู้
ฮู้ได้จังไดเอา
ฮู้โนเต็ดเป็นอีหยัง
เออ ฮู้ดีโพดดอกมึงน่ะ อย่าหยิกว้า
2-3 อาทิตย์แล้วแม่บอกบ่มีโนเต็ด
ว้า
เย้
ปกคานี่ก็ได้
แม่บอกบ่มีแล้ว
2-3 อาทิตย์
ครับ แม่บอกบ่มีโน
ทั่วทีบทั่วแดนนี่หลีเด้บักสติ๊กนี่ก็ได้
จากอาทิตย์ก่อนสติ๊ก
2-3 อาทิตย์
อย่าหยิก
3 อาทิตย์
2-3 อาทิตย์
ครับ 3 อาทิตย์
อย่าหยิกอย่าหยิก
แม่บอกบ่มี
นะคะ
บ่มีหยัง
บ่มีโนเต็ด
เสาวาว
กูเว้ากับแม่
บ่มีผู้ใดเว้ากับแม่จังสี่ดอกสติ๊กมีแต่มึงผู้เดียวนี่แหละ
บ่เว้ากับมึง
โอ้ยบ่มีก็สร้างแม่มันก็อันนอแตกเนี่ย
เอา
มีตังค์
ขอบคุณค่ะเอื้อยก่อน เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอีหยัง
ให้ขอบคุณค่ะเบิ้งเนี่ยเบิ้งหมูเจ้าขาบีเจ็บแห้งหลาย
อันนี้บ่เจ็บ Is บ่เจ็บเนาะ
บ่เจ็บแล้วบ้าให้อีกเบิ้ง
เอ้ยบ่เจ็บ
เออบ่เจ็บแล้วบัดนี้
บ่เจ็บบ่เจ็บ
บ่เจ็บแล้วบัดนี้